นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง เป็ดน้อยและการเดินทางที่แสนพิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้แม่น้ำใสสะอาด มีเป็ดฝูงใหญ่อาศัยอยู่ ในเป็ดฝูงนี้มีเป็ดน้อยน่ารักตัวหนึ่ง ที่ชอบจินตนาการถึงโลกกว้าง มันมักจะมองไปยังภูเขาที่ไกลออกไป และฝันว่าสักวันหนึ่งมันจะเดินทางไปยังยอดเขานั้นให้ได้ ในคืนหนึ่งเจ้าเป็ดน้อยตัดสินใจว่า จะออกเดินทางไปยังยอดเขาที่มันเฝ้ามองมาตลอด เพราะอยากรู้ว่าถ้าได้ไปยืนบนยอดเขาจะเป็นเช่นไร รุ่งเช้าเป็ดน้อยจึงเริ่มออกเดินทางด้วยความตื่นเต้น ในการเดินทางเป็ดน้อยได้พบเพื่อนใหม่มากมาย เช่นกระรอกจอมซนที่ช่วยเขาหาเส้นทาง นกแก้วหลากสีที่เล่าเรื่องราวของป่าลึก และเต่าน้อยที่สอนเขาเกี่ยวกับความอดทน แต่ละวันเต็มไปด้วยการผจญภัยและความสนุกสนาน เมื่อเป็ดน้อยเดินทางมาถึงยอดเขาสูง มันหยุดพัก และมองลงไปยังเส้นทางที่ได้ผ่านมา เป็ดน้อยเห็นทุ่งดอกไม้ที่เคยเดินผ่าน เห็นลำธารที่เคยว่าย และเห็นสัตว์ต่างๆ ที่เป็ดน้อยเคยพบ การเดินทางครั้งนี้มีความสุขมากกว่าที่ฉันคิดไว้เสียอีก สิ่งที่ได้พบระหว่างทางคือความสุขจากประสบการณ์และเพื่อนใหม่ เป็ดน้อยพูดกับตัวเอง เมื่อกลับถึงบ้าน เป็ดน้อยเล่าเรื่องราวการเดินทางที่แสนพิเศษนี้ให้เป็ดตัวอื่นๆฟัง ว่าระหว่างทางนั้นเต็มไปด้วยประสบการณ์และสิ่งสวยงามที่คาดไม่ถึง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งจุดหมายปลายทางสำคัญก็จริง แต่สิ่งที่เราได้พบและเรียนรู้ระหว่างการเดินทางก็สำคัญเช่นกัน